สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random นะครับในหัวข้อคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกในตัวตนของคุณก่อนนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ มีไพ่ของ Judgment เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นการตื่นรู้การหมดซึ่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งนะ มีพลังงานแห่งการที่คุณอาจจะปลดปล่อยกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณ เป็นการที่ในการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับ เป็นพลังงาน5ดาบ การเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือต่างฝ่ายต่างยอม มีคนที่ยอมถอยออกมาจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มีพลังงาน9ถ้วยความไม่ได้เติมเต็ม7ถ้วยนะครับ เป็นพลังงานการที่มีโอกาสเส้นทางเลือกคุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือเป็นความฝันความหวังในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณลงมือทำกับสิ่งที่คุณหวังอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะครับ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เป็นการที่ความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนคนเรานะ อาจจะเป็นการที่มีความอดทนที่มีขีดจำกัดในตัวของเราเอง หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กระทำไว้กับเรา เป็นฝ่ายเราที่อดทนมามากพอแล้ว เป็นฝ่ายเราที่อยากจะหันหลังให้กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมากับความที่มีปัญหาในความรักในความสัมพันธ์เหมือนเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน เหมือนเป็นฝ่ายคุณที่ดูแลเขาห่วงใยเขา แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณดูแลในสิ่งที่คุณห่วงใย King of ครับ ราชาแห่งสายน้ำถ้วยก็คือความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้อารมณ์ดวงนี้หัวใจดวงนี้อยากมอบให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่า เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาหรือคุณไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยก็ได้นะ อาจที่จะเป็นการที่ไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะดึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานของการที่กลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุน คอยเกื้อกูลกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็น คุณอาจจะกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองมากขึ้น คุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาของคุณมีการวนกลับ มีการหวนคืน มีความชั่งใจในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายคุณที่พยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ มากับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะ มีพลังงานการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้นะ มันเหมือนการที่คุณอาจจะยังลืมเขาคนนั้นในความคิดของคุณไม่ได้ แต่ภายนอกของคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้ว คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คุณกลับมาดูแลในตัวของคุณเองมากขึ้น แต่ตอนนี้เหมือนคุณอาจจะการที่เหมือนมีสติทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของคุณไปได้นะ เป็นการหลุดพ้นหรือมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคย คนที่เคยร่วมสร้างบุญ สร้างกุศลเคยร่วมบุญกันมานะ คนที่หมดบุญหมดวาสนาต่อกันก็ต้องปล่อยเข้าไปเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองนะ เป็นพลังงานของความเข้มแข็งในตอนนี้ของคุณ คุณกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานของพลังงานของความรู้สึกในตอนเนี้ยคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนที่คุณรักนะครับ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาอาจจะเป็นปัญหากับคนที่เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะทางเลือกมากของเขาก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานกับความเจ้าชู้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการเลิกรา การหย่าร้าง หรือมีทัศนคติไม่ตรงกันก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะครับ ในตอนนี้นะ มีพลังงานของไพ่ The Empress นะ The Empress กับ The Emperor เป็นพลังงานของไพ่คู่กัน เหมือนคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงหรือคำมั่นคำสัญญาที่มีไว้ให้แก่กันและกันอยู่ก็ได้ มีคนที่ผิดสัญญา มีคนที่ผิดคำพูด หรือเป็นการตื่นรู้ในตัวของเขา การกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาอาจจะเคยร่วมบุญร่วมกุศล หรือไปทำบุญร่วมกันมาก็ได้นะ เป็น7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นฝ่าย เขาอาจจะเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะเคยดูแลเขาห่วงใยเขาทำเพื่อเขาทุกๆอย่าง ในวันนั้นเคยมีจิตใจที่มั่นคงด้วยกัน ในวันนั้นที่คุณกับเขาเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกัน The Chariot กรกฎลัคนากรกฎมีความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา หรือมีพลังงานของความเข้มแข็งในตัวของเขานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยคุยน้อย แต่ในลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวของเขา Two of Cups เป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกของเขา เขาอาจที่มีทองถ้วยเนี่ยคือการที่คุณกับเขาเคยมีความรู้สึกดีๆ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับกันและกัน ต่างฝ่ายต่างรู้คุณรู้ค่าในหัวใจในความรู้สึก ต่างฝ่ายต่างแลกกับความรู้สึกที่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะ ในตอนเนี้ยเหมือนการที่คุณกับเขาเคยมองตาแล้วรู้ใจเคยทำทุกสิ่งร่วมกัน The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระ หรือเขาอาจจะไปหาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่พระคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยคนคนหนึ่งที่กำลังที่กลับมามีสติตื่นรู้ กลับมาคิดได้ในวันเวลาที่สายกลับมาคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณ เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบคำพูดไม่จริงการทำลับหลัง มีคนที่หวาดระแวง มีคนที่หวาดกลัวกับการกระทำของเขาที่เขาทำไว้กับคุณ หรือเขาไปพบเจอกับใครสักคนหนึ่ง ใครคนนั้นของเขาก็ไม่ได้จริงใจกับเขา หวังผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องตัวของเขาด้วยก็ได้นะเก้าเหรียญความมั่นใจ ความมั่นใจในตัวของเขานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความโสด สดใสก็ได้นะ มีพลังงานของคนที่เข้ามาหาเขาเยอะนะ เป็นไพ่แห่งความไม่ได้ยุติธรรม เป็นเด็กถือดาบ การแอบสืบแอบส่องนะ ยังมีพลังงานการแอบสืบแอบส่องก็ได้ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่เคยมีปัญหา เคยเอาแต่ใจก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ ในตอนนี้เหมือนกับจักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะ มีพลังงานของไพ่คิงถือดาบนะ คนคนนี้อาจจะมีพลังงานของคนที่เป็นอารมณ์ร้อนใจร้อน วู่วาม ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณ หรือมีพลังงานการที่มีการเคลียร์ใจ หรือคนคนนี้อาจจะภายนอกเขาอาจที่จะดูเข้มแข็ง แต่ภายในของเขาเนี่ยรู้สึกว่าว้าวุ่นกังวลใจในวันที่ไม่มีคุณ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ผิดคำมั่นคำสัญญา เขาคิดถึงคำสัญญาที่เขามีไว้กับคุณนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนนะครับ เป็นพลังงานความรู้สึกที่อยากวนย้อนกลับเข้ามาในห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นการที่อยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานของไพ่ Knight of Cup นะครับ เป็นกัลยาณมิตร หรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการเคลียร์ใจนะมีความไม่มีความลับในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับ เป็นพลังงานการเดินทาง หรือต่างกันโดยระยะทาง หรือคนที่ห่างกันไป หรือเป็นฝ่ายเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้ากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือกลับมา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะ เป็นโอกาสดีๆ เป็นการเริ่มต้น หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกันในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาเจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะ เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ทนทรมานในวันที่คุณถอยห่างออกจากเขามา ในความรู้สึกที่เป็นฝ่ายคุณที่เดินหันหลังให้กับเขามานะ ในตอนนี้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอาจจะเป็นการที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่มีคุณคอยเคียงข้างเขานะ มีพลังงานของไพ่คู่นะครับ เป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คนที่เกื้อกูล คนที่พร้อมที่จะเคียงคู่เคียงข้างในวันเวลาที่สุขสุข ทุกข์เศร้าเสียใจนะ ไม่สบายใจคุณเคยให้กำลังใจเขา คุณเคยมีความอบอุ่น คุณเคยมีพร้อมทุกๆอย่างกับเขานะ ในวันหนึ่งที่ไม่มีคุณเหมือนเขาขาดบางสิ่งบางอย่าง ในตัวของเขาไปมีคนที่เหน็บหนาว มีคนที่อ้างว้าง ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวในวันเวลาที่ไม่มีคุณ เขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไง เขารู้แล้วว่าความคิดถึงเป็นยังไง ในวันที่ไม่มีคุณที่อยู่ใกล้ๆเขานะ เหมือนในความรู้สึกในตอนเนี้ย เหมือนคุณเคยมีความสนุกสนาน เหมือนคุณเคยมีเป้าหมาย เหมือนคุณกับเขาเคยมีความรู้สึกที่มันเป็น อนาคตด้วยกันนะอนาคตในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขาอยากกลับเข้ามาอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันกับคุณนะครับ เป็นพลังงานของความคิดถึงความโหยหาสเตนคุณเคยดูแล คุณเคยปกป้อง ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันที่คุณดูแล วันที่คุณเคยห่วงใยเขา วันที่คุณทำทุกๆอย่างเพื่อเขาไม่ว่าจะเป็นการที่มีปัญหาคุณก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาไปเคียงข้างเขา ในวันหนึ่งที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่จะมาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับการที่คุณก็ยังรอเขาอยู่ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของไพ่ The Hanged Man นะ แต่คุณเป็นคนที่เรียนรู้กับเขามาทุกอย่างแล้ว กับพฤติกรรมการกระทำคุณรู้ถึงจิตใจเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกเขา คุณรู้ถึงอารมณ์เขาด้วยก็ได้นะ มีพลังงานการที่คุณอาจจะกับเขาอาจจะเคยทำร่วมกัน Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นโอกาสที่ดีในตัวของคุณก็ได้นะ ใน Eight of Cups นี่คือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่จบกันไปอยากมาเริ่มต้นขอโอกาส การเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง การเริ่มต้นในความรักในวันหนึ่งที่คนหนึ่งเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง ในวันที่เรานิ่งอยู่เฉยๆ คนคนหนึ่งก็อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นเหมือนคุณที่อยากที่จะเทกับปัญหากับความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างลงสายน้ำไปแล้วก็ได้นะ คุณมีพร้อมทุกๆอย่างเหมือนเดอะสตาร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความสดใส ความร่าเริงในตัวของคุณเอง เป็นคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการปรับจูนเข้าหากัน ในวันหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะดูถึงการกระทำและพฤติกรรมที่เขากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ว่ายังพร้อมที่จะเคียงข้าง ว่ายังพร้อมที่จะเคียงคู่แล้วเดินก้าวไปในอนาคตด้วยกันหรือเปล่านะครับขอดูพลังงานของไพ่ ในข้อความของเขาในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากที่จะบอก อะไรกับคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ ในข้อความของเขาที่อยากสื่อสารกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลม โอกาสที่คุณเคยให้โอกาสเขาไป เขาบอกกับสิ่งที่ผ่านมาเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณ ในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่จะเป็นคนที่จะตัดสินใจ ว่าจะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นในความรักอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า โอกาสต่างๆ มันจะมีการที่คนที่จะรู้ค่าและเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะ มีพลังงานของความรู้สึกนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Queen of Cup นะครับ เป็นพลังงานของการกลับมาถือหัวใจ หรือเข้าไปอธิษฐานขอพรมันด้วยก็ได้นะ อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี คุณคือคนที่เอาใจใส่เขา คุณคือคนที่ห่วงใยเขา คุณคือคนที่มีความรู้สึกดีๆ ให้กับเขานะ คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่และดูแลเขาทุกๆอย่าง แต่สิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมันอาจจะเป็นบาดแผลหรือความรู้สึกที่เจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมานะ เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ เขายังคิดถึงเรื่องราวดีๆ ที่ได้อยู่กับคุณอยู่นะ หรือเป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะไม่กลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาก็ได้นะ เพราะมี Queen of Swords ขึ้นมา เพราะกับคนคนนี้คุณอาจจะเคยให้โอกาสกับเขาไปหลายครั้ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยให้โอกาสกับเขาไป มันก็มีความผิดที่เขากระทำไว้กับคุณนะ เพราะมีพลังงานของไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย การกระทำของเขาทำให้เราทุกข์เศร้าเสียใจในความรู้สึกนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ King of Pentacles นะครับ ราชาถือเหรียญนะ เป็นพลังงานการกลับมาถือหัวใจหรือการกลับมามีจิตใจที่มั่นคงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เขาจะมาทำเพื่อคุณทุกๆอย่าง The Lover การกลับมาครั้งเนี้ยเป็นการที่คุณกับเขาได้เริ่มต้นกันใหม่ เขาอยากกลับมาเหมือนเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง Knight of Cups การกลับง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นคนที่กู้เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุนกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ The World เป็นไพ่ Major ใบสุดท้าย เป็นการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นนะครับ เป็นพลังงานของทุกสิ่งทุกอย่าง ในวันที่เขาสิ้นสุดจากคุณไปในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับเข้ามาเริ่มต้น เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา เราอาจจะเคยเลิกราหรือจบกันไป เขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจว่าคุณน่ะคือคนที่ดีสำหรับเขา ว่าคุณคือคนที่คอยช่วยเหลือเขา ว่าคุณคือคนที่เคยสนับสนุนแก่เขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ ในตอนเนี้ยในใจเขาก็ยังมีคุณอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขา เป็นไพ่ของความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้สึกหงุดหงิดอยู่ด้วยก็ได้นะ มีความรู้สึกที่กลัวจะเสียคุณไปจริงๆ ในสิ่งที่คุณเคยมอบให้กับเขา เขายังรักคุณอยู่ เขาอยากหวงแหนกับความรัก ความสัมพันธ์7ถ้วยโอกาสที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จะกลับมาแล้ว มาหาคุณนะเขาคิดถึงความฝันเขาคิดถึงความหวังเขาคิดถึงความอบอุ่นที่มีกับคุณในวันนั้นคุณกับเขาเคยมีความหวังเคยมีเป้าหมายเคยมีแบบแผนด้วยกัน5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่เขาไม่แคร์คุณเขาอาจจะปล่อยให้คุณเจ็บปวดในวันที่คุณเข้มแข็งในวันที่คุณนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ ในความที่คุณกลับมาเฉยมากกว่าในตอนนี้มีคนที่เสียใจกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะ5เหรียญคือการที่ในวันที่เราเดินตามเขาหรือไขว่คว้าหาในตอนนั้นของคุณนะจะเป็นการที่ในวันที่คุณนิ่งหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งมีคนที่อยากวนกลับพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปคุณคือ1เหรียญคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีที่เขาได้อยู่กับคุณนะครับ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการที่ยังมีเยื่อใยความผูกพันความผูกมัดที่ยังตัดกันไม่ขาดทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมามันมีความห่วงใยมันมีความเติมเต็มเป็นความทุ่มเทเป็นความรักที่คุณมอบให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนที่มอบให้ทุกๆอย่างกับความรักกับความสัมพันธ์ Queen of Pentacles มีพลังงานของไพ่คู่เข้ามาคุณกับเขาเคยมีความมั่นคงเคยมีความมั่งคั่งเคยมีสิ่งดีๆร่วมกันก็ได้นะ Queen of Wands นะครับมีพลังงานของคนที่มีความขยันความตั้งใจหรือคนคนนี้เป็นคนที่ active ตัวเองก็ได้นะมีพลังงานของไพ่10เหรียญนะเขาอาจจะมีในช่วงนี้เขาอาจจะงานเยอะงานมากหวังถึงอนาคตเงินเก็บเงินก้อนในตัวของเขาในตอนเนี้ยเหมือนกับเขาที่กำลังที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาต้องมีความมั่นคงในตัวของเขาก่อนในตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังที่จะสร้างอนาคตเพื่อจะหวังกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกในความรู้สึกที่ผ่านมาในตอนนี้ข้อความของเขาอยากบอกว่ากับสิ่งที่เขาทำให้มันพังลงไปหรือทลายลงไปในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาประกอบกับทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาทำให้สิ่งที่แตกหักไป กลับมาเหมือนเดิมนะในตอนเนี้ยเหมือนเขาจะกลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งในการกระทำของเขาเหมือนไฟที่ร้อนรนเหมือนไฟที่รุ่มร้อนในตอนนี้ของเขาว่ากับสิ่งตอนเนี้ยเขาจะเสียโอกาสเขาจะเสียสิ่งดีๆที่สุดในชีวิตของเขาไปในวันที่เขารู้ว่าคุณคือคนที่เคยทุ่มเทว่าคุณคือคนที่เคยพยายามทำเพื่อเขาในวันเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาพยายามทำเพื่อคุณนะครับเป็นคนที่เสียใจเป็นเขาที่เสียดายเป็นเขาที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาก็ได้นะคิดเยอะคิดมากกับปัญหาที่เขาเอาปัญหาเข้ามาหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแก้ไขปัญหาที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณเพื่อขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานการที่ 7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยการทักทายการติดต่อเป็นฝ่ายเขาที่นั่งคุ้นคิดในตอนนี้ของเขาว่าจะกลับเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์แล้วคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ10ไม้เท้านะ การที่จะทุ่มเทให้กับอะไร สิ่งทักอย่างหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหรือการที่ความเสมอต้นเสมอปลายของคนคนหนึ่งก็ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตหรือการแบกกับความรับผิดชอบในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานการที่ ยังตัดกันไม่ขาดคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่เป็นอดีตชาติกันมาเหมือนการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกันมันเหมือนเคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลคนร่วมกันมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะเป็นพลังงานความผูกมัดความผูกพันหรือมีการที่ยังตัดกันไม่ขาดก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่1ไม้เท้านะมีพลังงานของไพ่2ไม้เท้าการวางแบบแผนของคุณคุณเป็นคนที่วางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองอยู่อย่างเสมอ การวางแบบแผนของคุณจะมีการที่คุณอาจจะปล่อยกับความรู้สึกไปแล้วนะหันหลังให้กับความทุกสิ่งทุกอย่างหรือการเริ่มต้น ใหม่ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเดอะมูนความคิดถึงในวันที่คุณเริ่มต้นหรือเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆเข้ามามีคนที่จะคิดถึงมีคนที่เสียดายมีคนที่จะเสียใจวันที่คุณกับเขาเคยเคียงคู่เคยเคียงข้างเคยเอาใจใส่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเอาใจใส่มีคนที่ยัง move on ออกมาไม่ได้นะเขาก็ยัง move on ออกมาจากคุณไม่ได้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ในตอนนี้6เหรียญนะครับเป็นพลังงานของไพ่3เหรียญนะมีพลังงานปัญหาความขัดแย้ง มีความวุ่นวายในช่วงนี้ก็ได้นะมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจทางด้านทัศนคติทางด้านอารมณ์ซึ่งกันและกันก็ได้โชคชะตาวันเวลานะวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมออดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองการเอาใจใส่ตัวเองมีคนที่คอยห่วงใยคุณในครอบครัวคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะมี10เหรียญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักคนที่เขารักเรานะครับเป็นพลังงานของไพ่8ดาบความอึดอัดหรือคุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับคนที่จะเข้ามาด้วยก็ได้นะ Queen of Wands ช่วงนี้อาจจะเป็นการที่ขยันตั้งใจมุมานะในเรื่องงานของคุณนะมีพลังงานของความรู้สึกที่มันมีความมุ่งมั่นการ active ตัวเองนะมีพลังงานของไพ่ The Hierophant 4ไม้เท้าเป็นไพ่ของความมั่นคง การลงหลักปักฐานการสร้างอนาคต ในตัวของคุณเอง หรือมีคนที่มาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกับคุณนะครับ เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆ เป็นคนที่มีความเข้าใจคุณ เป็นคนที่พูดคุยกับคุณแล้ว เหมือน คนที่เข้าใจคุณทุกอย่างนะเหมือนการพบเจอเนี่ยมันเหมือนการที่คุณกับเขามีความรู้สึกดีๆ เหมือนมีเยื่อใยเป็นความรู้สึกรักแรกพบก็ได้นะ ในช่วงนี้อาจจะมีการที่ไปพบเจอก็ได้นะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ